ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ ตอนนี้ก็ ทดสอบออกอากาศนะ รายการ เสียงธรรมนำชีวิตนะวันนี้ ก็จะทดสอบออกอากาศ รายการเสียงธรรมนำชีวิต ญาติโยม เสียงธรรม ก็จะทดสอบ วันนี้ก็เป็นการทดสอบ เสียงในการ ออกอากาศนะ เสียงธรรมนำชีวิตเป็นวันแรก นะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ นะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ ขอเจริญสุขสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะ วันนี้ก็เป็นรายการเสียงธรรมนำชีวิต ก่อนนิทรา นั้น สุดสูสังละพระเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ผู้ฟังด้วยดีก็ย่อมได้ปัญญา นั้น อานิสงส์แห่งการฟังธรรมนั้น เราก็สามารถ ธรรมเทศนาใหม่ก็คือการทำบุญด้วยการฟังธรรม นั้น ในยุคไวรัสโควิด -19 นี้ก็ถือว่า เสียงธรรมนำชีวิตนี้ก็จะเป็นรายการเสียงธรรมนำชีวิตนี้ ก็จะเป็นกำลังใจหนึ่งให้ ญาติโยมพี่น้องทุกท่านได้ ฟังธรรมก่อนนิทรานะ นั้น ในวันแรกวันนี้ก็ จะพูดถึงอานิสงส์ตัวอย่างหรือบุคคลตัวอย่างในสมัยพุทธกาล ที่ได้ฟังธรรมไป นะแล้วได้ไปสู่สุคตินะ ในสมัยหนึ่งเกี่ยวกับฟังขังข่าวฟังธรรมนะ ขังข่าวใน สมัยพุทธกาลเนี่ยนะ เขา ในสมัยที่พระเจ้าได้เทศ ในสมัยก่อนแสดงธรรมสมัยก่อนเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ เทศนาสั่งสอน ภิกษุในสมัยก่อนเขาจะไม่มีพวกเครื่องบันทึกเสียงต่างๆ Voice Record ก็จะมีแต่ มันในใช้ปัญญาที่เกิดจากความจำนะแล้วก็ จะให้จำก็ใช้วิธีมุขปาฐะนะ วิธีมุขปาฐะก็คือการ ท่องจำ ในสมัยนั้นพระเจ้าได้ทรงแสดงพระอภิธรรมให้แก่เราพระภิกษุ ได้ฟัง พระภิกษุทั้งหลายเมื่อได้ฟังแล้วก็ได้เข้าไปในถ้ำ ไปซ้อมท่องกันจับกลุ่มซ้อมท่องกันเพื่อให้ท่องจำ สิ่งที่พระเจ้าได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาได้ตรัส ธรรมนั้น ต่อจากนั้น ในถ้ำนั้นก็มี ขังคาวนะมีขังคาว ทั้ง500นะ ได้ อยู่ที่ถ้ำนั้นด้วยนะได้อยู่ที่ถ้ำนั้นด้วย เสร็จแล้ว ภิกษุ เหล่านั้นก็ได้ ซ้อมสวดอภิธรรมไปอย่างตัวอย่างนะอาตมาภาพก็จะยกเป็นตัวอย่างฉันทาติปัตเตยัง วิริยาติปัตเตยังจิตตาติปัตเตยังวิมังสาติปัตเตยังก็ซ้อมสวดไป ขังคาวนั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานนะเดรัจฉานแปลว่าไปขวางๆเนี่ย ขังคาวธรรมดาก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน นะ นั้น ก็ไม่รู้หรอกเสียงที่ตัวเองได้ฟังนั้นเป็นเสียงธรรมะนะเป็นเสียงธรรมะ คือเสียงอะไรนะก็เหมือนโยมที่ฟังเพลงมั้งนะ ญาติโยมบางท่านชอบฟังเพลง ฟังเพลงบรรเลงต่างๆก็คงจะเหมือนกับ บท ธรรมะที่พระสงฆ์ได้ไปท่องจำอยู่ในถ้ำนั้น นะ ขณะที่ พระสงฆ์กำลังซ้อมสวดฟังขังคาวทั้ง500ก็ได้ยินเสียงนะก็เคลิบเคลิ้มในเสียงแห่งธรรมนั้นนะหัวท้ายก็ ตกลงมาผนังที่เกาะถ้ำก็คงจะเคลิ้มแล้วตกลงมาทั้ง500เลย เมื่อขังคาวทั้ง500ได้ จิตจดจ่อเนี่ยขณะเป็นสัตว์เดรัจฉานนะจิตจดจ่อกับเสียงที่ได้ยินแต่ดันเป็นเสียงแห่งธรรมะ นะ ตายในขณะที่อารมณ์เป็นสุขเนี่ยปรากฏว่าขังคาวทั้ง500เนี่ยไปจุติ อยู่บนสวรรค์นะ มีนางฟ้ามีเทวดาเป็นบริวาร ก็ได้เสวยบุญที่เป็นทิพย์อยู่ พอหมดบุญได้เสวยบุญตรงนั้น ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระสมณโคดมเนี่ย นะ ขังคาวเหล่านั้นก็ได้มาจุติเคลื่อนเนี่ยคือเคลื่อนจากความเป็น ขังคาวไปเป็นเทวดาจากเทวดามาเป็นมนุษย์ก็มาเกิดอยู่ในหมู่บ้านชาวประมงทั้ง500เลย นะก็มาเกิดอยู่ในหมู่บ้านของชาวประมงทั้ง500เสร็จแล้วก็ เติบโตขึ้นมาไอ้500นี่คือไม่ได้มีพ่อแม่คนเดียวกันนะคือมาอยู่ในครอบครัวที่อยู่ในหมู่บ้านชาวประมงนั้น ที่มาอยู่ในหมู่บ้านชาวประมง เสร็จแล้ว ก็ปรากฏว่า จะขออนุญาตนะขออนุญาต ก็ปรากฏว่า
ตกลงมาผนังที่ก่อถ้ำ
นะก็ ปรากฏว่าโตขึ้นมาได้มาบวชอยู่ในสำนักของ พระสารีบุตรนะ เติบโตขึ้นมาก็ได้มาบวช อยู่ในสำนักของพระสารีบุตรนะ ในขณะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย ได้ขึ้นไปโปรดพุทธมารดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก นะ ไปโปรดที่ ชั้นดาวดึงส์นะชั้นดาวดึงส์ในขณะนั้นส่วนใหญ่ผู้ที่เป็นพ่อแม่ของ พระพุทธเจ้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีได้อภิสิทธิ์นะ ไปเกิดอยู่บนชั้นดุสิตแต่เวลาฟังธรรมก็มาฟังธรรมนะอยู่ในชั้นดาวดึงส์ที่เทวสภานะ พระพุทธเจ้าก็ได้ขึ้นไปโปรด พระพุทธมารดาอยู่บนสวรรค์นะในขณะนั้น เสร็จแล้วก็ อาตมาภาพก็ดูนะที่ทดสอบเสียงออกไป ต่อจากนั้นก็ ในพุทธกิจของพุทธเจ้า5ประการก็คือจะต้องดูตรวจดูว่าสัตว์โลก จะได้ มีโอกาสที่จะได้บรรลุธรรม ก็ปรากฏพระเจ้าได้ตรวจดูในวันนั้นในขณะที่โปรดพุทธมารดาอยู่บนสวรรค์เนี่ย ก็เห็นสิ่งศิษย์ของพระสารีบุตรที่อดีตชาติเคยเกิดเป็นขังคาว ที่เคยเกิดเป็นขังคาวเนี่ย แล้วได้ยินเสียงที่พระท่านซ้อมสวดอยู่ในถ้ำนั้น เมื่อตายจากความเป็นขังคาว นะก็มาเกิดเป็นเทวดานะเมื่อเสวย บุญจากเทวดาหมดก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะ แล้วก็ได้มา อุปสมบทเป็นภิกษุอยู่ในสำนักของพระสารีบุตร ในขณะนั้นพระเจ้าก็ ถ้าพูดภาษาบ้านเราคงจะแบ่งภาคกันนะ อีกภาคหนึ่งอยู่บนสวรรค์อีกภาคหนึ่งก็จะลงมาโปรด ได้มา ดัก พระสารีบุตรในขณะที่พระสารีบุตรกำลังโคจรบิณฑบาตอยู่นะในขณะที่พระสารีบุตรท่านได้โคจรบิณฑบาตอยู่เนี่ย ก็ปรากฏว่า พระเจ้าได้ตรัสสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร พระเจ้าพระสารีบุตรก็ได้ทำความกราบ ถวายความเคารพสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าองค์สมเด็จพระชีโนรสพระบรมชิโนรสพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อจากนั้น พระเจ้าได้ตรัสว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ท่านรู้ไหม ว่าภิกษุทั้ง500ที่อยู่ในสำนักของท่านนั้น เคยเกิดเป็นอะไรนะพระสารีบุตรบอกไม่ทราบพระเจ้าค่ะพระเจ้าได้ตรัสว่าสารีบุตรนะภิกษุทั้ง500ที่อยู่ในสำนักของท่านนั้นเคยเกิดเป็นขังคาวและเคยได้ฟังเสียงพระท่านซ้อมสวด เสียงธรรม เมื่อได้ฟังเสียงนั้น ก็ได้ตายพร้อมกันทั้ง500แล้วไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์แล้วก็ได้เสวยทิพยสมบัติแล้วก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์นะ ได้มาเกิดอยู่บนเป็นมนุษย์เนี่ยได้แล้วก็ได้มาอุปสมบทอยู่ในสำนักของท่าน เมื่อท่านสารีบุตรนะท่าน ได้ ฟังนะจึงได้ทราบจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านได้ตรัส พระเจ้าได้ตรัสต่อไปว่าดูก่อนสารีบุตรนะถ้าท่านได้แสดงพระอภิธรรมนี้แก่ภิกษุทั้ง500นั้นฟังเป็นครั้งที่สอง นะแล้วก็ได้พิจารณาตาม ธรรมที่ท่านได้แสดงนั้นภิกษุเหล่านั้นก็ได้บรรลุ นะบรรลุธรรมนะได้ตัดซึ่งอาสวะกิเลสได้นะ เมื่อพระเจ้าได้ เทศนานะ บอกท่านพระ สารีบุตรแล้วนะพระสารีบุตรก็ได้กราบทูลลาพระเจ้าพระเจ้าก็ได้กลับไปโปรดพุทธมารดาดังเดิม ส่วนเมื่อพระสารีบุตรได้ กลับไป ยังสำนักของ ท่านแล้วท่านก็ทำภัตกิจฉันภัตตาหารเมื่อฉันเสร็จจึง เรียกภิกษุทั้ง500มาฟังนะท่านซึ่งเป็นอาจารย์เสร็จแล้ว ภิกษุเหล่านั้นได้ฟังสิ่งที่พระสารีบุตรได้ แสดงธรรมสอนคือได้แสดงพระอภิธรรมให้เรา ภิกษุทั้ง500นั้นได้ฟังภิกษุก็ได้ทั้ง500ก็ได้พิจารณาตาม ก็ได้ตัดซึ่งอาสวะกิเลสได้พิจารณาธรรมนั้นตัดซึ่งอาสวะกิเลสได้ นะ ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นเลย นะญาติโยมสาธุชนที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะที่ได้ฟังธรรมได้ฟังเสียงแห่งธรรมนี้ก็จงพิจารณาตามว่าค้างคาวเนี่ยเป็นแค่สัตว์เดรัจฉาน นะ แต่แม้นไม่รู้ว่าเสียงที่ตนฟังนั้นเป็นเสียงธรรมะนะ ว่าเป็นเสียงธรรม แต่ฟังด้วยจิตอันจดจ่อก็คือมีสติคือความรู้เนื้อรู้ตัวมีจิตจดจ่อกับเสียงที่ฟัง นะ เมื่อตายหรือจุติเคลื่อนจากความเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไปเกิดเป็นเทวดา นะเมื่อเกิดเสวยบุญจากเทวดาหมดก็มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วได้มาพบพระพุทธศาสนานะแล้วได้มาบวชอยู่ในสำนักของพระสารีบุตร เท่านี้เองได้ฟังพระอภิธรรมเพียงแค่2 ครั้ง แม้แค่เป็นสัตว์อดีตชาติเคยเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตามเนี่ย ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้นะ ท่านญาติโยมพี่น้องทุกท่านสาธุชนทุกท่านที่เป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนาได้เกิดได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้มีโอกาสได้ฟังธรรม นะจากพระสงฆ์นะอาจจะไม่ได้ขำนะอาตมาก็ไม่ใช่แนว comedy ด้วยนะไม่ได้ขำ เดี๋ยวจะบอกว่าขำมากๆแล้วจะไม่สำรวมนะเดี๋ยวจะถูกเรียกไปปรับทัศนคติอีกนะ แต่ว่าก็ธรรมดานะโยมนะก็แล้วแต่จริตของเรานะเราฟังธรรม กับผู้ใดแล้วถูกจริตแต่ก็คือว่าเป็นนำธรรมะพุทธเจ้าหรือเทคนิค การแสดงธรรม ฟังให้คนได้เข้าใจง่ายเราเข้าใจได้อะนะเราจริตถูกจริตเราก็ถือว่าเราก็เลือกเอาละกันนะ นั้น วันนี้ที่อาตมาภาพได้แสดงธรรมถึง อานิสงส์แห่งการฟังธรรมหรือบุคคลตัวอย่างในสมัยพุทธกาลแม้นสัตว์เดรัจฉานฟังธรรมหรืองูเหลือมฟังธรรมก็ตามเนี่ย ก็สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เช่นเดียวกันนะนั้นการที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน นะได้มีโอกาสได้ฟังธรรมก่อนนอน นะพอเราฟังธรรมอันนี้เราทำบุญด้วยการฟังธรรมะเนี่ยญาติโยมก็สามารถที่จะอุทิศส่วนกุศลได้ นะอุทิศส่วนกุศลได้ ก็คือ อุทิศบุญนะตามแบบฉบับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานก็ได้นะหลวงพ่อฤาษีก็ได้นะ เราสามารถที่เปิด YouTube เลยโยมนะ คำอุทิศส่วนกุศลหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงก็ได้เราก็สามารถแสดงเราสามารถน้อมกราบอาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์เนี่ยน้อมอาราธนาบารมีของท่านนะบารมีพระรัตนตรัยแล้วก็นึกถึงบุญที่เราได้ฟังธรรมได้ให้ทานได้รักษาศีลได้สร้างวิหารทานได้สร้างธรรมทาน นะ ต่างๆวิหารทานสังฆทานธรรมทานหรือบุญที่เราได้ฟังธรรม ได้สวดมนต์ได้ตักบาตรเราน้อมส่งโดยขอกราบอาราธนาบารมีพระรัตนตรัยช่วยส่งบุญกุศลข้าพเจ้านี้ไปยังจักรวาลอนันตจักรวาลให้เทวโลกให้มนุษยโลกให้เปตโลก นะ ให้ได้โมทนาบุญให้ได้พึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกับเราจะพึงได้รับในกาลบัดเดี๋ยวนี้ก็ได้นะเราน้อมจิตเวลาที่สุกุศลเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำก็ได้ใช้น้ำใจของเราเนี่ยโดยน้อมเชื่อมขอบุญบารมี ของพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นต้นเนี่ย ช่วยส่งบุญของเราให้เราก็นึกไปเลยเราจะส่งไปที่ไหนที่ตัวเราเราต้องแผ่ตัวเราด้วยนะแผ่เมตตาให้ตัวเราเราต้องรักตัวเราแผ่ให้เทวดาประจำตัวเรา แผ่ให้กับคนที่เรารักถ้าคนเป็นเราก็แผ่ให้เจ้าโลกเจ้าเวรในกรรมของเขาแผ่ให้เทวดาประจำตัวเขา แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่า องค์ ปู่พญายมราชก็ให้ท่านโมทนาด้วยแผ่ให้ขอที่สุกุศลนี้ให้เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า เทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพและพญายมราชขอเทพเจ้าทั้งหลายและพญายมราชจงโมทนาและเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของเราในครั้งนี้ด้วยเถิด แล้วก็ขอให้อุทิศด้วยให้กับผู้ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดีเสวยความทุกข์อยู่ก็ดี ที่เป็นญาติของเราก็ดี ที่มิใช่ญาติของเราก็ดี ที่เขาเสวยความสุขอยู่ก็ดีเสวยความทุกข์อยู่ก็ดีขอจงโมทนาและพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกับเราจะพึงได้รับณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด นะโยมนะ แล้วก็ขออธิษฐานด้วยตั้งสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีขอบุญขอผลและบุญใดที่เราได้บำเพ็ญมาแล้ว นะ นั้นจงเป็นปัจจัยให้เราเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด แต่เรายังอธิษฐานต่อก็ได้ว่าหากถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ขอคำว่าไม่รู้คำว่าไม่มีคำว่ายากจนคำว่าขัดสนทุกประการจงอย่าได้ปรากฏแก่เราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเธอเนี่ยเราก็อธิษฐานได้นะอธิษฐานบารมีสัจจบารมีนึกถึงทานบารมีที่เราได้สร้างมานะเมตตาบารมีที่เราได้ตั้งใจที่จะแผ่บุญอุทิศส่วนกุศลเจาะจงจะให้ ใครก็ได้นะเราก็น้อมไปนั้นจิตเราเป็นบุญคิดถูกคิดดีคิดมีประโยชน์นะเราทำแล้วไม่เบียดเบียนใครให้เดือดร้อนเราก็จงทำไปนะอันไหนเราทำแล้วเราถูกจริตก็นึกถึงคำสอน นะหลวงพ่อจรัญว่าไปไหนคติธรรมสุดท้ายก่อนจบธรรมะ นะเสียงธรรมนำชีวิต วันนี้นะเป็นกำลังใจให้แก่ พี่น้องที่ประสบกับไวรัสโควิด -19 อยู่ก็ทำบุญด้วยการฟังธรรมทำบุญด้วยการสวดมนต์ภาวนา นอนดูลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจิตจับภาพพระเอาไว้ก็ได้นะเราจะนั่งภาวนาอะไรก็ได้นะคาถาเงินล้านก็ได้ นะอิติปิโส บทเดียวก็ได้เราก็ภาวนาไป ดูลมหายใจรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกหายใจเข้าให้เป็นบุญหายใจออกก็ให้เป็นบุญก็ได้ นะเทศนาปริโยสาเนในที่สุดแห่งการแสดงธรรมในวันนี้อาตมาภาพก็ขอ นะ น้อมกราบอาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระพิชิตมารพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐม ถึงองค์ปัจจุบันบารมีของพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์บารมีพระธรรมบารมีพระอริยสงฆ์ นะบารมี ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะบารมีของพระแก้วมรกต นะก็จงดลบันดาลประสาทพรให้ทุกท่านนั้น ปลอดภัยจากโรคไวรัสโควิด -19 ก็ขออุทิศส่วนกุศลผลบุญนี้ให้ท้าวมหาชมพู นะ ให้ท่านได้โมทนาและขอพี่น้องสาธุชนทุกท่านนั้นปลอดภัยจากโรคไวรัส ทั้งหมดเลยและขอให้ทุกท่านนั้นจงเจริญรุ่งเรืองในธรรม <coughs> นะให้รวยในฉับพลันให้มีความสุขสมปรารถนาในทุกคนในทุกท่านในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อเทอญเจริญพร